เจอฝูงมันแต่ว่าได้ตัวเดียวนะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งหมายตกปลาครับ ไปในน้ำหมายตกปลาธรรมชาติ เป็นอ่างเก็บน้ำครับ มันจะเป็นพวกปลาชะโด แล้วก็ปลากระสูบครับ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมถึงไหนแล้วไม่รู้ ตอนนี้ผมก็กลับบ้านครับ กลับมาโคราช มาหาแม่ ก็เลยว่างๆ จะออกไปหาปลาหน่อย ไม่รู้จะได้ไหม เพราะว่าปลาธรรมชาติค่อนข้างจะกินเบ็ดยากครับ ไม่เหมือนปลาทะเล <laughs> กินง่าย อีก 6 กิโล ถึงอำเภอพิมาย อันนี้ผมวิ่งมาจากบ้านผม บ้านลุ่มดินครับ จากบ้านลุ่มดินมาพิมาย 25 กิโล ตอนนี้ผมกำลังหาทางเข้าอยู่นี่ ผมบ่ได้มานานแล้ว มันก็เลยลืมๆ ครับพี่น้อง อยู่แต่กรุงเทพฯ สงสัยผมคงจะวิ่งเลยทางเข้า เจอแล้วครับทางเข้า บ้านโคกพวง อันนี้คือบ้านโคกพวงเด้อ อีก 4 กิโลเมตรบ้านโคกพวง ดูทางเข้าเด้อพี่น้อง มีแต่ลูกรังครับ เมื่อกี้ผมวิ่งเลยไปประมาณ 7 กิโลครับ <laughs> กลับมาคืน เข้าพิมายเลยครับพี่น้องเลยคักเลยเนี่ย ปักหมุดถึงนะพี่น้องเด้อ มองนี่ ปักหมุดมาที่อ่างเก็บน้ำลำฉมวก ฮอดที่เลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมเดินทางต่อกันครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับ ลำฉมวก กว่าจะหลุดพ้นทางเมื่อกี้ได้ โอ้ <laughs> จริงว่าหัวสั่นหัวคลอนพี่น้องเอ้ย ทางไม่ดีมากเลย ทางตกสำรวจ สมัยนี้เขาเทพื้นกันหมดแล้ว มันเป็นเขตของอำเภอพิมายครับ นี่เลย เดี๋ยวเราจะลงนี่แหละ ไปสอบถามชาวบ้านก่อนครับว่าเขาตีปลาอะไรตรงไหนมั่ง ผมก็บ่แม่นคนพื้นที่นะ ต้องถามก่อนครับ นี่เลยถามสองคนนี่แหละครับ เขากำลังหว่านแหหาปลาอยู่ กว้างขวาง โอเคครับ ถึงแล้วครับ เราจะลงจุดนี้ก่อนครับพี่น้อง ไล่ตีไปเลยครับแต่ว่าลมแรงมาก โอ้ยหญ้าหลายตีเลยบ่น้อยเนาะ ไปครับเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ ไปครับพี่น้องผมใช้สปินนะครับสปินทำเองนี่ เหลี่ยมมาแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวเราต้องลงน้ำด้วยเนี่ย เพราะว่าแถว ริมฝั่งนี่หญ้ามันหลาย มันต้องลงไปในน้ำจักหน่อยครับ ลูกหลานขอป้าไปกินด้วยนะครับ นี่กระสูบอยู่ใกล้ๆนี่ <laughs> เดี๋ยวแต่ว่ามีหญ้าผม ตีไปเลยไม้แรก มันลมแห้งพี่น้อง เมื่อกี้คนผู้ที่บอกมันลมมันแรงว่าล่ะ ก็ลมไปแห้งสิคืออยู่ ลองตีเบิ่ง ตอนนี้ก็ เมื่อตอนนี้มีปลากินครับมันลม มันแห้งแล้วก็มันครึมๆ มันเดินหาดู ไม่มีไผ่จักคนเลยมีแต่ผมผู้เดียวแถวนี้ เดี๋ยวบ่เห็นคนจักคนเลยครับ เอาตอนนี้แหละ ต้องลงน้ำครับ ลงน้ำตีเอา นะครับ กระสูบตัวแรกมาแล้วสูบลายจุด แต้มที่สองครับ ตัวนี้คือสวยมากเลยตัวใหญ่มากนี่ โอเคครับ ตอนนี้ก็มีนานากันมาเพิ่มอีก3คนครับ มาทั้งหมด3คนแต่ว่าพอลงน้ำลึก น้ำเพียงเอว ผมไม่กล้าลงหรอกครับ มันเป็นถิ่นเจ้าของ เสียว ไปเอาตกตื้นๆนะครับ ฝูงก็สูบฝูงก็สูบ ขึ้นปุ๊บปั๊บปั๊บเต็มเลย ตีทันมั้งบุญ เจอฝูงมันแต่ว่าได้ตัวเดียวนั่นแหละ <laughs> บ่ทันมันครับมันไปเร็วคล้ายๆฝูงปลากุเลาแล้วครับ ก็โอเคครับพี่น้องผมก็ได้ปลา3ตัวนี่แหละครับ พอดีเจอฝูงมันเสียดายตีบ่ทันครับได้ตัวเดียวตัวใหญ่แหละ ตัวนี้ ได้3ตัวนึง เขาเจ้ามาตกก็บ่ได้กันนะ อยู่นู่นคนหนึ่ง บ่ได้คือกันทั้งหมด ผู้นี่คนหนึ่ง กลางหนอง <laughs> มีทั้งผู้อีกคนหนึ่งพี่น้องไก่โอน บ่หัวใดบ่ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มาลองเบิ่งครับพี่น้อง ผมมาปีละเทื่อครับ มาบ้านก็เลยแวะมาเบิ่งครับ แต่3แต้มก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ท่านใดแนะนำได้นะครับอยากมาก็มาได้นะครับปักหมุดมาที่อ่างเก็บน้ำลำฉมวก ถึงเป้าหมายเลยครับ ปลากระสูบหลายครับแต่ว่าเราต้องมีเรือ หน้าเพิ่นก็ว่ามีลมน้ำมื้อนี้ ลมมันแห้งเปอร์เซ็นต์มันหน่อย โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ แต่มาเพิ่มอีก2ตัวครับพี่น้องครับ พอดีขากลับแวะตกอีกเลย2ตัว เป็น5ตัวครับ